ค่ะนี่ก็เป็น ยาจากอ่าอ่าของเห็ดหลินจือนะคะ ที่ท่านทางท่านประธานให้มาแนะนำให้ได้กินถ้าได้กินแล้วก็ ดีค่ะดีมากเรากินแล้วเราต้องกินคู่กันกับตัวนี้ กินกับตัวนี้แล้วก็ จากที่ปวดโรคเกาต์เนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ปวดแล้ว ชามือชาปลายมือปลายเท้าตอนนี้ก็หายไม่ได้กินยาของโรงพยาบาลแล้ว ที่มาพูดนี้ก็ไม่ได้มีใครจ้างอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นหายจริงๆก็อยากจะแนะชักชวนคนที่ ที่ไม่สบายเนื้อตัวแบบปวดตามร่างกายเนี่ยถ้าได้มากินชุดนี้นะคู่กันน่ะดีมากค่ะ ให้ทดลองดูจะได้เห็นผลเลยนี่ก็เริ่มกินวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา หมดไปสองชุดแล้ว ก็รู้สึกร่างกายสบายตัวมาก เล็บเท้าที่เป็นจากเชื้อราก็ดีดีขึ้นเยอะเลยถ้าเราได้กินต่อเนื่องนี่รู้สึกว่ารับรองได้ว่าหายค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านประธานที่มีตัวยาดีๆมาแนะนำให้ขอขอบคุณค่ะ